ตำเสร็จแล้วก็กิน โอ้ย หิวข้าวหิวข้าว เมนูบ้านๆสวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะวันนี้มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศนี่แหละค่ะทุกคนในครัวอีกแล้ว มันหนาว ช่วงนี้ก็สิ เห็นยายเพ็ญอยู่นี่บ่อยแน่ละค่ะ <laughs> ข้างนอกอะข้างลมเนาะค่ะเนาะ <laughs> ลมแล้วก็เย็นอุ้ยหนาวกับทุกคนมีแดดเด้แต่ว่ามันลมเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะเมนูยายเพ็ญเมนูบ้านๆซุปถั่วฝักยาวค่ะทุกคนค่ะใส่ปลาทูเนาะค่ะเนาะแล้วก็ส้มปลาทอด ผักก็มาเป็นสวนมาได้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นยายเพ็ญกะกาขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกะขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ มีหอดผักกระเดาลวกค่ะทุกคน บะเขือ มีหน่วยเอาปอเอแปะ ขออนุญาตเนาะค่ะเนาะ กินไปคุยไป ห่อนวือๆเลยเขา ข้าวเหนียวใหม่อ่อนดีดี อ่อนดีมาก ดูนะเสียงนก หลายแฮง อร่อยมากเลย ซุปถั่วฝักยาว คิดอยากกินซุปหมกแปบ เนาะค่ะเนาะแต่ว่า มันหายากมันบ่มีค่ะทุกคนค่ะ แต่ก่อนเนาะ หลายแห้ง แม่จะเป็นปลูกไว้มันจะขึ้น ตามต้นบะเขียบ เต็ม ซุมื้อนี้หากินยากบักแปบ หน่วยมันสิเบนๆเนาะค่ะเนาะ ซุปป่วนนี่ก็ยาว เขาก็ต้มดีๆ ให้มันได้เปื่อยก็มาหั่นซุปเนาะค่ะเนาะ มันเป็นสายพันธุ์คล้ายๆกัน กำลังจะได้กินข้าว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ส้มปลา ยายเพ็ญไปงานโอท็อปมา ก็เลยได้ส้มปลาเป็นชิ้นแบบนี้มาแล้วก็เนาะ ยังมาทอด ส้มปุยลุยดี รู้สึกว่ามีเอฟซีแชทเข้ามาคุยกับยายเพ็ญดีดีเลย ให้ได้อ่าน ให้ได้ตอบอยู่เรื่อยเนาะค่ะเนาะ มีมาอีก เอฟซีอกหัก ตะลิตูน เอฟซีอกหัก ว่ายายเพ็ญมีแฟนฝรั่งแล้ว สองคน เลิกทั้งสอง ว่าซั่น ทรงสิไปได้ดี ก็เลิก ว่าเนาะค่ะเนาะ คนแรกคบได้ปีกว่า เขาก็ส่งเงินให้ใช้ว่าซั่นว่า อยู่ๆก็หายไป บ่ส่งเงินเลย คนที่สองเนี่ยหลายปีเลย6 ปี ว่าเนาะค่ะเนาะ ได้นั่นได้นี่หลายอย่างว่าซั่นว่า สุดท้ายก็เลิกกันอีก ตอนนี้เสียใจหลายอกหักเนาะค่ะเนาะ FC อกหัก เฮ็ดจังไดจังสิเอาเขาอยู่ว่าซั่นถามยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ตอบยากเลยค่ะทุกคนค่ะ บอกยาก ที่จริงแล้วชีวิตยายเพ็ญเนี่ย ก็มีประสบการณ์ แบบนี้คือกันเนาะค่ะเนาะ รักๆเลิกๆเนี่ย กับฝรั่ง บางทีน่ะเฮาคิดว่าเฮานี่ เฮาเฮ็ดดีที่สุดแล้ว เฮาโอเคที่สุดแล้วเฮามั่นใจละ แต่ก็มีเหตุให้เลิกกันอยู่ดี มันสิบ่แม่นคู่เนาะค่ะเนาะจังยายเพ็ญว่านั่นล่ะ ถ้ามันบ่แม่นจังได๋ก็เลิกเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันแม่น แม่นสิไกลกันปานใด ก็ได้มาพ้อกันถ้าแม่นคู่เนาะค่ะเนาะ ร้อยทั้งร้อยเลย คนที่มีแฟนน่ะเป็นฝรั่งเนี่ย ก็อยากให้เขามาแต่งงานนำเนาะค่ะเนาะปรารถนาอยากให้เขาแต่งงานกับเจ้าของ หน่อยที่ปฏิเสธว่า บ่อยากให้เขามาแต่งงานนำนี่หน่อย มีอยู่มันหน่อยแต่ส่วนมากปรารถนาอยากให้เขามาแต่งงานนำ ฝรั่งบางคนก็เจ้าชู้กับทุกคนค่ะแม้นเฮาดีปานใดก็ ก็ได้เลิกเพราะว่าบางคนน่ะ เจ้าชู้จนเป็นนิสัยเนาะค่ะเนาะ ช่วงที่ยายเพ็ญ คบกับ ผู้บ่าวฝรั่งนี่บอกเขาบอกเนาะค่ะเนาะ คบแต่คนมีอายุ วัยรุ่นนี่ยายเพ็ญบ่คบเลย เพราะว่ายายเพ็ญนี่เห็นมาหลาย เห็น หมู่พวกเจ้าของนี่แหละ เขามีแฟนวัยรุ่นนี่แหละ ส่วนมากเลยค่ะทุกคนค่ะ 70% ไปกันบ่รอดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า FC คนนี้ยายเพ็ญก็บ่ได้ถามหรอก ว่า แฟนเพิ่นสองคนที่เลิกกันเนี่ย วัยรุ่นหรือคนมีอายุแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะคนมีอายุแล้ว เขาก็จะเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิบ่คือวัยรุ่น ฝรั่งเนี่ย40เนี่ยยังถือว่าอายุน้อยเด้ วัยทำงานของเขาเลยแหละ แต่ว่าบ้านเฮาหรือว่าเฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วฝรั่งเนี่ยคือวัยทำงานเขาเลย สำหรับยายเพ็ญถือว่าอายุน้อย ผู้เพิ่นมักวัยรุ่นๆน่ะ ยายเพ็ญเห็นมาเยอะไปบ่รอด ฝรั่งวัยรุ่นเขาก็อยากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเขาบ่ยังบ่ทันอยากหยุด เขาก็อยากไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แซ่บๆกินไปคุยไปแล้วกันเนาะ สงสาร FC ที่เพิ่นอกหักอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ สู้ๆแล้วค่ะ เดินหน้าเนาะค่ะเนาะ เดินหน้า หาไหม คิดซะว่ามันบ่แม่นเนื้อคู่ อย่าเพิ่งก็ตอบยากเฮ็ดจังไดจังสิเอาเขาอยู่ โอ้ยากไหม จังยายเพ็ญว่านั่นน่ะ ถ้าเจอคนเจ้าชู้เนาะค่ะเนาะ เจอคนที่แบบว่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆยังบ่ทันคิดอยากแบบว่า หยุดอยู่กับผู้ใดจังซี้แหม เขาก็จะไปเรื่อยๆ ต้มปลากระแซ่บ ซุปบักถั่วนี่ก็แซ่บ การใช้ชีวิตของฝรั่งแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะค่ะ ไม่เหมือนกัน ขนาดเฮาคนไทย เฮาก็ยังใช้ชีวิตบ่คือกันเลย บางคนน่ะ มีลูกจะว่าจักคนแล้ว หลายคนแล้วจั่งแต่งงานก็มีเนาะค่ะเนาะ มีลูกสองคนสามคนแล้ว เขาจั่งแต่งงานกัน ก็มี ป้ายายเพ็ญกินข้าวเหนียวสิเบิดกอง <laughs> ทุกคน มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อกับบรรยากาศ อากาศเย็นๆหนาวๆนี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะ นั่งกินข้าวอยู่ครัวคือเก่านี่แหละค่ะเว้าเรื่อง FC เพิ่นอกหักเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะค่ะ เข้มแข็ง อดทนสู้ๆเดินหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเลยค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ